สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่นักลงทุนมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน สแตนลีย์ บรูคเกมิลเลอร์ ที่ระบุระหว่างให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กว่าตลาดการเงินต่างประเมินว่าราคาชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะมาถึงนอกจากนี้ก็ยังระบุว่าเห็นได้ชัดเจนจากหุ้นธนาคาร สกุลเงินดิจิทัล หรือแม้กระทั่งในผลการดำเนินงานของบริษัทโซเชียลมีเดีย Trump Media and Technology Group ซึ่งเขาบอกว่ายังคงต้องเดาว่าทรัมป์เป็นตัวเต็งที่จะชนะการเลือกตั้ง โดยเน้นว่าตลาดดูเหมือนจะเชื่อมั่นอย่างมากว่าทรัมป์จะชนะในช่วง 12 วันที่ผ่านมาดรักเมลเลอร์ซึ่งเป็นผู้บริหารการเงินให้กับนักเคลื่อนไหวทางการเมือง มหาเศรษฐี และผู้บริจาครายใหญ่ของพรรคเดโมแครต จอร์จ โซรอส มานานกว่าทศวรรษ ยังแสดงความคิดเห็นว่าชัยชนะของทรัมป์จะเป็นอย่างไร หากพรรครีพับลิกันชนะสภาคองเกรส ตามที่เขาพูดคือไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง ที่พรรคเดโมแครตจะควบคุมสภาคองเกรส แม้ว่ากมลาแฮร์ริสจะเดินทางไปถึง Oval Office หรือว่าห้องทำงานรูปไข่ก็ตามค่ะ ขณะเดียวกันการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐก็เข้มข้นขึ้นทุกที เมื่อมาถึงโค้งสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้ง ซึ่งตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายนโดยผู้สมัครทั้งสองคนก็คือรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่างมุ่งเน้นหาเสียงในรัฐที่เป็นสมรภูมิ หรือว่า Battleground State ทั้ง 7 รัฐ ก็คือเพนซิลเวเนีย มิชิแกน วิสคอนซิน จอร์เจีย แอริโซนา เนวาดา และนอร์ทแคโรไลนาจนถึงขณะนี้มีประชาชนอเมริกันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วกว่า 14 ล้านคน จากข้อมูลของมหาวิทยาลัยรัฐฟลอริดา หลังจากที่เกือบทุกรัฐในอเมริกาเริ่มเปิดให้เลือกตั้งล่วงหน้าและเลือกตั้งทางไปรษณีย์ขณะที่ผลการสำรวจความเห็นหลายสำนักชี้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสูสีที่สุดในครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารองประธานาธิบดีแฮร์ริสฉลองวันเกิดครบรอบ 60 ปีด้วยการกล่าวปราศัยที่โบสถ์ New Birth Missionary Baptist Church ที่เมืองสโตนเครสรัฐจอร์เจียห่างจากนครแอตแลนตาไปประมาณ 50 กิโลเมตรจากนั้นรองประธานาธิบดีสหรัฐได้เดินทางต่อไปยังโบสถ์อีกแห่งหนึ่งที่เมืองโจนส์โบโรไม่ห่างจากแอตแลนตาเพื่อรณรงค์ให้สมาชิกที่โบสถ์แห่งนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในวันเดียวกันค่ะอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางไปเยี่ยมร้านฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลล์ในรัฐเพนซิลเวเนียรวมถึงสวมผ้ากันเปื้อนทำงานร่วมกับพนักงานที่ร้านเพื่อเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายให้กับลูกค้า ก่อนหน้านี้แฮร์ริสบอกว่าเคยทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์ในรัฐแคลิฟอร์เนียช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยแต่ทรัมป์บอกว่าเขาไม่เชื่อเธอแม้ว่าเพื่อนเก่าของแฮร์ริสจะได้ยืนยันกับสื่อนิวยอร์กไทมส์ว่าเธอเคยทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์จริงค่ะ ไปที่ตะวันออกกลางกันบ้างค่ะกับการเพิ่มระดับการโจมตีจากอิสราเอลในเมืองหลวงของเลบานอนและกาซาในวันอาทิตย์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเกิดขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวหาว่ากลุ่มติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังว่าพยายามลอบสังหารตนโดยการโจมตีบ้านพักของตนเองขณะที่สำนักข่าว National News Agency ของเลบานอนรายงานว่าการโจมตีของอิสราเอลในกรุงเบรุตทำลายอาคารที่พักอาศัยแห่งหนึ่งใกล้กับสุเหร่าและโรงพยาบาลในเมืองฮาเรทรีก กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าได้โจมตีใส่ศูนย์บัญชาการแห่งหนึ่งของกองบัญชาการข่าวกรองเฮสบอลเลาะห์รวมถึงอาคารเก็บอาวุธใต้ดินในกรุงเบรุตโดยสามารถสังหารสมาชิกเฮสบอลเลาะห์ได้3คนนอกจากนี้อิสราเอลก็ยังระบุว่ามีจรวด70ลูกถูกยิงจากเลบานอนเข้าไปในเขตแดนของอิสราเอลในช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีและระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลก็สามารถสกัดไว้ได้ส่วนหนึ่ง ขณะเดียวกันสำนักงานปกป้องพลเรือนกาซารายงานว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในพื้นที่ชุมชนหนาแน่นเมื่อวันเสาร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย73คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากทางตอนเหนือของกาซาซึ่งทางกองทัพอิสราเอลรายงานว่าการโจมตีดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายกลุ่มฮามาสพร้อมยืนยันว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ทางการกาซาระบุนั้นไม่ตรงกับข้อมูลที่อิสราเอลได้รับมาค่ะ มากันที่เรื่องของทองคำกันบ้างค่ะที่จากการวิเคราะห์ข้อมูลจากสภาทองคำโลกโดยสปุตนิกพบว่ากลุ่มประเทศ BRICS ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ปัจจุบันครอบครองทองคำสำรองมากกว่า20%ของปริมาณทองคำสำรองทั้งหมดของโลกรัสเซียครองอันดับหนึ่งในกลุ่ม BRICS ด้วยทองคำสำรองจำนวน 2,340 ตันคิดเป็น 8.1% ของทองคำสำรองทั่วโลกตามมาด้วยจีนที่มีทองคำสำรอง 2,260 ตันโดยทั้งสองประเทศรวมกันคิดเป็น 74% ของทองคำสำรองทั้งหมดของกลุ่ม BRICS ขณะที่สมาชิก BRICS อื่นๆประกอบด้วยอินเดียซาอุดีอาระเบียบราซิลอียิปต์แอฟริกาใต้และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ละประเทศมีสัดส่วนทองคำสำรองน้อยกว่า3% ของปริมาณทองคำสำรองทั่วโลกโดยอินเดียมีทองคำสำรองมากที่สุดในกลุ่มนี้ที่ 140 ตันการครอบครองทองคำสำรองในปริมาณมากของกลุ่ม BRICS แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจระยะยาวของกลุ่มประเทศดังกล่าวขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าการสะสมทองคำของประเทศในกลุ่ม BRICS โดยเฉพาะรัสเซียกับจีนอาจส่งผลต่อดุลอำนาจทางการเงินระหว่างประเทศในอนาคตและอาจเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางของระบบการเงินโลกในทศวรรษหน้าค่ะ ปิดท้ายกันที่อินโดนีเซียค่ะกับปราโบโว ซูเบียนโตประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียที่ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวานนี้และประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ในวันเดียวกันซูเบียนโตประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยรวมถึงหัวหน้าของหน่วยงานรัฐบาลต่างๆรวมทั้งหมด109คนซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของอินโดนีเซียเทียบกับคณะทำงาน34คนของโจโกวิโดโดประธานาธิบดีคนก่อนปราโบโวคือประธานาธิบดีคนที่ 8 ของอินโดนีเซียเรียกคณะทำงานชุดนี้ว่าคณะรัฐมนตรีแดงและขาวซึ่งหมายถึงสีของธงชาติอินโดนีเซีย ก่อนหน้านี้ปราโบโวกล่าวว่าเขาต้องการรัฐบาลผสมขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแกร่งซึ่งสามารถสร้างเอกภาพในสังคมอินโดนีเซียที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและการเมืองได้ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนชี้ว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้ใหญ่โตเกินไปซึ่งอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการการทำงานของภาครัฐได้ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของอินโดนีเซียประกอบด้วยพรรคการเมืองจากพรรคพันธมิตรร่วมรัฐบาล7พรรคที่สนับสนุนชัยชนะของปราโบโวในการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์รวมถึงพันธมิตรสำคัญของประธานาธิบดีโจโกวีที่ถูกเลือกให้เข้ามารับตำแหน่งอีกครั้งซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าเป็นการตอบแทนทางการเมืองต่ออดีตประธานาธิบดีโจโกวีนอกจากนี้ปราโบโวยังเลือกบุตรชายของโจโกวีวัย37ปีที่ชื่อว่ายิบรานรากาบูมิงรากาให้ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีด้วยสำหรับปราโบโวและโจโกวีเคยเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันมาก่อนเคยชิงตำแหน่งผู้นำประเทศเมื่อปี 2014 และปี 2019 แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ได้มาจับมือกันโดยโจโกวีได้แต่งตั้งปราโบโวเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลสมัยที่ 2 และประกาศสนับสนุนปราโบโวในการเลือกตั้งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก่อนที่ปราโบโวจะได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายซึ่งปราโบโวก็ได้ระบุระหว่างปราศัยหาเสียงว่าจะสานต่อนโยบายหลายอย่างของโจโกวีรวมถึงการเดินหน้าก่อสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่รวมถึงจำกัดการส่งออกวัตถุดิบสำคัญบางประเภทเพื่อกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ